เนี่ยค่ะทุกคน ตอนนี้เราก็เป็นระหว่างทางที่จะเดินไปที่น้ำตกอะไรนะ
ถ้ำใหญ่
น้ำตกถ้ำใหญ่นะคะ อันนี้ก็จะเป็น
โหเย็นมากอ่ะ
อ้าว ทำไม เอ้ย ทำไมเส้นทางน้ำตกมันมาทางนี้
ไม่ใช่มันขึ้นไปนู่น
หรอ อ้าว ทำไมมันย้อนอ่ะ
มัน ย้อนกลับมาตรงนี้
ตอนแรกมันมานี่ไม่ใช่หรอ อ๋อ หรือว่าเป็นทางแยก
มันลงไปนู่นไงอันนั้นก็ลงมาฝั่งโน้นที่นี่ก็
เป็นทางแยกใช่ไหม
ใช่
โอ้
น้ำเย็นมาก
นี่นะคะ สังเกตว่า คือเราสงสัยมากเลยค่ะว่าทำไม น้ำตกถึงมีลานคล้ายๆลานปูน แล้วก็มี เป็นรูๆปุ่มๆแบบนี้นะคะเยอะแยะมากมายเลยค่ะ
น่าจะเป็น กัดซอบอ่ะ
ใครพอจะทราบก็ หามาตอบกันข้างล่าง Subscribe ด้วยนะคะว่าคืออะไร คืออะไร สงสัยมากเลย หรือว่าจะเป็นปูนที่ฉาบไว้แล้วน้องช้างเดินมาเหยียบตอนที่มันยังไม่แห้งหรือเปล่าคะเนี่ย ไม่น่าใช่นะคะ น่าจะเกิดจากธรรมชาตินะคะ โอ้โห แบบเหมือนคล้ายๆรอยเท้าสัตว์เลยอะเหมือนแบบว่าปูนที่ยังไม่แห้งแล้วแบบมีน้องๆ น้องช้าง น้องเก้ง น้องกวางมาเหยียบนะคะ คือสงสัยมากเลยค่ะ เดี๋ยวต้องไปหา ข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ ว่าตกลงไอ้ปุ่มๆพวกนี้รูๆพวกนี้มันคือรูอะไรคะ ใครจะพอทราบมั่งคะสงสัยมาก
เนี่ยอันนี้กลมมากเลยตัว
มันสงสัยมากจริงๆนะเพราะว่ารูมันอยู่ทั้งด้านบนแล้วก็ด้านล่าง
เอาตัว เนี่ยตัวตรงนี้คือกลมเลยมันมีคนมาแบบ
รูอะไร เออ
มาซอกอะ
เหมือนปูนที่แบบยังไม่แห้งแล้วช้างเหยียบอะไรอย่างเงี้ย ใช่หรือเปล่า <laughs> ใช่ไหมคะ หรือรูนี้มันเป็นรูที่แบบมีสิ่งมีชีวิตอาศัยอยู่ได้ไหมคะเนี่ย ต้องไปหาข้อมูลเพิ่มเติมแล้วนะคะ สงสัยจริงๆนะคะ ตัวปิดหน่อย